Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็มาในเกม Jackal squad นะครับ <laughs> เหมือนเช่นเคยนะ ผมก็เล่นถึงโซนที่ 7 แล้วครับ ด่านที่ 6 ผมก็จะเข้าไปเลยนะครับผม <laughs> easy ก่อนนะ โอ้โห มารอต้อนรับเลยอย่างเต็มที่เลยนะครับ แหมวิ่งเข้ามาก่อนที่ผมจะมาถึงนี้ <laughs> มาเรามาเจอกัน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเมืองเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่เอ้านี่มันจะวิ่งเข้าวิ่งออกทำไมวะ ยิงเรามันก็ไม่ยิงครับ มันกลับมายิงจ่อๆไงเล่าเธอเอ้ยลูกแก้วลูกแก้วอันนั้นหลบได้ ไอ้พังเป็นส่วนๆไหมครับพังไปแล้วหนึ่งนะหนึ่งป้อมนะไอ้ป้อมบ้านี่อันตรายจริง <laughs> มาไอ้คนเฟี้ยงระเบิด เฟี้ยงไม่โดนเราหรอกอะเถอะอะเถอะอะเถอะนะ ตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดอะไรไปบางอย่างแล้วนะ แค่บางอย่างนะ <laughs> ไม่มีอุปกรณ์ในการอัปเกรดนะครับเนี่ยยิงป้อมไปก่อนพัง มาเฟียงไปถึงไหนก็ไม่โดนเราหรอกนี่หลบได้อะเถอะเอ้ยมา จ้าจ้า เฮ้ยผมไม่ยิงป้อมวะ <laughs> อย่างงี้กูตายดิมึงไม่ยิงป้อมเนี่ยมา อันน่าเฟียงระเบิดคิดว่าจะโดนเราเหรอ นี่เราหลบได้โอ้โหเราโจก นี่กระสุนวนรอบวนทำไมวะ <laughs> ไม่โดนไปเลยอ่ะเอ้ยติดเสาเกือบไปแล้วครับ เอ้ยโอ้โหโดนไปทีครับ เนี่ยโดนไปนัดนึงเนี่ยนี่บ้านมึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยไปลุยโอ้โห เฮ้ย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 มาถึงก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยนะครับ ผมไม่เห็นรถถังตรงนี้นะโดนยิงไปทีไง อันแน่อะโถยมา ไปชึบไปชึบหลบมาทางนี้ครับยิงบ้านรถถังมันก่อน โอ้ยมีรถถังอีกคันอีก เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย บ้านพังไปยังพังไปแล้วนะครับ นี่ครับผมก็จะหลบมาทางนี้เอาโดนครับ โดนรัวๆเอ้ย จะเล่นอะไรกันอย่างนี้ ผมจะยิงซ้ายทีฝ่าทีนะครับนี่หลอกล่อมันไปก่อน อันแน่ไม่โดนเราหรอก <laughs> ยิงคนตรงนี้ครับอันแน่อันนั้นหลบอย่างนี้ จะตีเขาข้างหลังหมดเลยนะ หลบได้หลบได้หลบได้เอ้ยมีมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยมันยิงแรงมากมอเตอร์ไซค์หลบก่อน ดูมอเตอร์ไซค์มันยิงดิ เฮ้ยโอ้โหยังเหลืออีกเหรอป้อมปราการ มอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วมากเลย <laughs> มอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วมากเลยครับมา อย่าให้มันยิงเราได้เลยนะนี่ดูมันยิงดิ ดูระยะมันซะก่อนครับ เอ้ยเอ้ยอย่าให้มันเข้าใกล้เราครับ เสร็จเรามอเตอร์ไซค์โธ่เอ้ยทำอะไรเราได้ เฮ้ยโหเราอยู่ทางตันเลยเนี่ย อันไหนยิงบ้านรถมันก่อน รถถังมันจะได้ออกไม่ได้นะครับ เอาละไอ้โหลนโอ้ยโหลนยิงโดนเราอะ โอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว อันนี้โดน <laughs> มา อันแน่คิดว่าจะลุมฆ่าได้เหรอโหอยู่ข้างบนเต็มเลยอะมา หลบที่บังเกอร์แน่ยิงไม่โดนสิท่ามีบังเกอร์นะครับ อันแน่อันแน่ตายหมดยังยังเหลืออีกคนนะครับ อันน่ะยิงไกลเลยยิงไกลไม่ได้ไม่ได้เอ้ย เล่นเฮลิคอปเตอร์มันก่อนครับ ไอ้พังไอ้พังเรียบร้อยครับ มาทางนี้ครับ ผมก็จะแอบเข้าไปนะครับเอ้ย ไปยิงไก่อยู่นั่นแหละ ยิงเครื่องบินมันสิ จอจอครับจอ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 เอ้ยหลบไอ้อ้วนก่อนไม่ไอ้อ้วนหัวโล้นเนี่ยอันตรายมากครับ เอ้ยหืมเกือบโดนแน่ ไม่เห็นเราเว้ยอ้วน <laughs> หลบก่อนหลบก่อนจะยิงต่อไปทีละตัวนะครับ อันแน่เอาถังระเบิดพวกมึงไปกินโหมันจุกหลบเราอะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอันน่ะ เฮ้ยโอ้โหข้างบนมีแต่ rocket นะครับผมจะหลบก่อน ไม่ได้เลยยิงให้หัวโล้นก่อน โอเคครับทีนี้ก็จะหลอกล่อ rocket ให้ยิงเรานะ อันไหนอันไหนอย่างนี้อย่างนี้ครับหลบอย่างนี้ อันน่ะชอบนะโอ้ยโดนเกือบไปแล้วครับ โอ้ยโดนไปนัดหนึ่งครับ ชิบหายแล้ว แหมอุตส่าห์เก็บสะสมเลือดมานะครับ โอเค เราโอเคเองก็ได้ครับโอเค <laughs> นี่นะ ระเบิดไปหนึ่งครับ เฮ้ยมีไก่มีไก่มีไก่โหด้านนี้ดีมากเลยครับไก่ตลอดทาง นี่แหละครับที่ไฟฟันเอาไว้เฮ้ยหลบ นี่ไงหลบ โอ้ยมันเฟี้ยงระเบิดกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว missile เราโค้งได้ โค้งได้มั้ง <laughs> เอ้ย เกือบไปแล้ว มาสิ มาจะเฟี้ยงมาสักกี่คนก็มาเดี๋ยวไก่ก่อน ไม่ได้เลยนะไก่สำคัญ ดูดิ missile เราหมุนวนไปวนมาแต่ไม่โดนมันนะ <laughs> คือบ้าอะไรวะเนี่ย หลบ ยิงเฮลิคอปเตอร์มันก่อนครับ โอ้ยมียิงเฮลิคอปเตอร์มานะ นี่ระเบิดไปแล้วครับหนึ่ง ไอ้อ้วนถือถังโอเคครับเหมือนไอ้อ้วนช่วยเราเลยนะ <laughs> จากตะกี้เหมือนไอ้อ้วนช่วยเราเลยนะครับ นี่หลบได้โอ้โหมึงก็ยิงกูจริงๆนะ หลบได้ ยิงมันสิไปยิงไก่ทำไมอ่ะ เอาละครับปุ๊บปุ๊บเก็บให้หมด โอ้ยผมว่าผมน่าจะใกล้แล้วนะ <laughs> แค่น่าจะใกล้นะแต่เว้ยอุ้ยให้มันยิงเราไม่ได้นะไอ้พวกนี้นี่ปืนกลนี่มันอันตรายมากเลยครับมันยิงทีเป็นชุดเลยนะ แต่ผมก็จะแอบมายิงบ้านคนมันก่อน เอ้ยผมยิงถึงด้วยเว้ย แต่มันติดต้นไม้ไง อันแน่ ต้องยิงบ้านระเบิดก่อนนะเอ้ยไม่ใช่บ้านระเบิดต้องยิงป้อมระเบิดก่อนนะครับเอาจุบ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 โอ้ยเต็มไปหมดลบ พังไปหนึ่งนะผมจะยิงอันนี้ก่อน ยิงสิ่งที่เราคิดว่ามันจะอันตรายก่อนนะครับอันน่ะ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 โดนโดนโดนเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ไม่โดนนะเอาถ้าหลบได้ เอ้ยยังไม่พังอีกเหรออันนี้นึกว่าพังไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะนี่ ไปโดนกันตัวต่อตัวยิงไอ้อ้วนก่อน ยิงไอ้อ้วนถือถังก่อนนะครับอาชาอาชาตาย ระเบิดหมดแล้วสิพวกมึง ยิงโลปั๊บช่วยตัวประกันอย่างนี้ครับนี่ต้องทำอย่างนี้นะครับ อันน่ะอันน่ะลบ เอาแล้วครับได้ของดีหน่อย โอ้ยหลบได้ พัง ลบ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 ปืนกลมันแรงไม่ได้โหลบลบ อะไรหลบได้เป็นไงล่ะโธ่เรารู้แก้ว เรารู้แก้วของพวกนายนะ เรารู้มันแก้วของพวกนายอ้อยโดนเลยโอ้โหเอ้ยเรารู้มันแก้วของพวกนายอ้อยนี่ไง ยิงให้พังครับ ตูมเรียบร้อยไอ้อ้วนเอาถังไปกินนี่ อันนี้มีอยู่ปืนหนึ่งจำได้ <laughs> จำได้ก็มันมีอยู่ปืนหนึ่งอันแน่หลบได้อ้าวพังมีปืนแน่ๆ อาจ้าอาจ้ายิงอ้วนก่อน เข้าไปไม่ได้เลยถังระเบิดปะเถอะเอ้ย นี่หลบอย่างนี้ครับ เฮ้ยโดนยิงอ่ะ ประมาท เรียบร้อยมาทีนี้เหลือพวกนายแล้วสินะ โอ้ยด้านหนึ่งเสียเวลามากเลยนะครับเพราะว่าคนมันเยอะเกิน อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ ชึบ ชึบเก็บตังค์ก่อนนะครับ ขอโลบหน่อยนะครับ ระเบิดบุ้มไปแล้วนะครับ ฟึบตัวประกัน Thank you very much กูก็ thank you เหมือนกัน แล้วครับเราก็จะไปที่ โซนที่7ด่านที่7เลยนะครับไปต่อกันเลยนะ เอาละครับเครื่องบินก็มาส่งเราแล้วนะเห็นมอเตอร์ไซค์รอเลยเราเลยนะครับนั่นน่ะ มาแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนนี่ เอ้ยไม่ยิงอ่ะพะโถเอ้ยนี่มอเตอร์ไซค์พังไปครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าให้มันเข้าใกล้นะครับนี่เรียบร้อยครับ นี่เหลือแต่คนละไม่เท่าไหร่ละ ไอ้ที่เราประมาทเนี่ยนะครับส่วนมากเราจะโดน <laughs> ไอ้อันไหนเราไม่ประมาทเราจะไม่ค่อยโดนนะส่วนมาก แอบก่อนแอบก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ เห็นแล้ว นี่ยิงข้ามไม่ได้หรอกโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วนะครับตะกี้ผมกะจะวิ่งเข้าไปพอดี เห็นมันมึนไงเห็นมันมึนไงจังหวะ อะไรเฟี้ยงอะไรกันโอ้คนหนึ่งมันเฟี้ยงได้ ระเบิดได้2ทีเลยนะ เห็นแล้วชุบอันนั้นลบชุบลบมอเตอร์ไซค์มาแล้ว ยิงไปก่อนนี่เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงตัวเฟี้ยงระเบิดก่อน ไม่ปลอดภัยนะครับผมจะยิงตัวเฟี้ยงระเบิดไปก่อน เอ้ยอันนี้ยิงไม่ปลอดภัยใหญ่บึ้มบึ้มแน่บึ้มแน่เอ้ยหลบทางนี้ครับ หลบมาได้ เอาอีกแล้ว โอ้ยจะแกล้งกันอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยหลบ ขนาดระเบิดไปแล้วมันก็ยังจะเอ้ยโอ้โหมีคนยิงปืนคกด้วยอะ เรียกอะไรอะ ยิงเครื่องยิงลูกระเบิด <laughs> มีคนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดด้วย เขาต้องเรียกให้ถูกต้องอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย มึงใช่ไหมมึงสองคนใช่ไหมตั้งยิงกูเนี่ย น่า เสร็จแล้วโหเรียบร้อยมาเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว ยิงป้อมมันก่อนนะก่อนที่ เฮ้ยหรือว่ายิงบ้านนี้ก่อนเอ้ยยิงบ้านก่อนก็ได้ครับ เอ้ยมึงตายแล้วมึงยังยิงออกมาได้อีกเหรอ <laughs> เฮ้ย rocket rocket launcher มา ตายไปหนึ่งชุบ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 ตายไปสอง ทำลายบ้านมันก่อนอย่างแรกโอ้ยระเบิดเกือบไปแล้ว ยิงแล้วนะอ้ายหลบได้ยิงไอ้อ้วนกันครับ นี่ไงถังระเบิดเรียบร้อย มึงก็ตายด้วยถังของพวกมึงเอง เฮ้ยโหผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยดูดิ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะครับ มันลุมยิงผมจนผมไม่รู้จะไปทางไหนเอาหลบได้ หลบได้หลบได้หลบไปก่อนหลบมั่วๆไปก่อนนะ ยิงแล้วเอ้ยโดนอีกแล้ว เอาไอ้อ้วนกันครับ ไอ้อ้วนถังระเบิด มีกี่คนวะเนี่ย เฮ้ยมึงมีกี่คน ผมเกือบไปแล้วนะครับ เฮ้ยทางนี้มันไปไหนเนี่ย ไปนี่ไงครับไปโดนยิงนี่ไงเอ้ยเอ้ย ไม่ไหวตรงนี้รุนแรงไหมครับผมจะอ้อมมาทางนี้นะ โอ้ยพอกันเลยโธ่เอ้ย เฮ้ยพื้นที่ตรงนี้ยังฟางฝ่า โอ้ยโดนฟางฝ่ายก็ยังโดนนะครับ หลบครับ นี่ ต้องเล่นเป็นจังหวะนะครับต้องเล่นเป็นสเต็ป โอ้โหอะไรของพวกมึงวะ หลบจะไม่ได้เลยครับมา นี่หลบมา เสร็จแล้วโอ้ยโอ้โหมีกระสุนลูกนึง <laughs> หลบได้มา จะยิงป้อมในนะ น่ะพังไปแล้ว ยิงไม่ให้รถมันออกก่อนยิงบ้านรถมันก่อนอ้าวแล้วติดพิษ นี่แหละสิ่งที่เรารอคอยยิงอะไรติดพิษไอ้นั่นนี่ ติดพิษไปแล้วสิพวกมึง นี่ เอ้ยโอ้โหเกือบโดนเอ้ย เอาถังระเบิดไปกิน ผมสงสัยจะต้องไปอ้อมทางนู้นมานะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะยิงปั่นป่วนผมเหลือเกิน ยิงอย่างนี้ครับแล้วเราก็วิ่งออกหลบออก พังไปหนึ่งแล้ว ยิงทางนี้ครับโอ้ยโดนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยหลบได้ นี่โดนถังมึงของพวกมึงไปเองเหอะ <laughs> โดนถังของพวกมึงไปกันเองเหอะ <laughs> เอาอีกโหโดนอีก ผมว่าอยู่ไกลระยะแล้วนะยังโดนอีกเอ้ยไม่ได้หลบทางนี้ไม่ได้ ยิงบ้านเลย ยิงบ้านเลยเพื่อไม่ให้มีใครออกมาอีกครับนี่ ยิงคนละ ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ จัดเฮลิคอปเตอร์ไปก่อน แล้วก็อ้อมมายิงนี่ อะไรจะยิงอะไรโอ้โหมันยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย ตัวประกันครับเรียบร้อยโอเคเฮ้ยเงินไม่ได้เลยเห็นครับเห็นแวบๆครับ มา เจอมาจะยิงยังกันยังไงวะโอ้โหผมโดนอีกอะอะไรลบโอ้ยโดน <laughs> โดนอย่างเดียวหลบไปโดนนะครับ มาไอ้โล้น พวกมึงยังไม่เห็นกูสิเอ้ยมีไก่อะมีไก่โหสำคัญตรงมีไก่นี่แหละ เอ้ยโดนเละ ไม่เละนะครับหลบมาได้ นี่ระเบิดซ้ำระเบิดซ้อนนะมึงติดพิษตีท่า เราหลบครับเราหลบ เฮ้ยแอบยิงตรงนี้ก่อนแอบตอดไปก่อนเอ้ยโดนไม่เห็นครับ เฮ้ยป้อมมันน่าจะพังไปแล้วนี่ แอบยิงก็แอบยิงไอ้ล้นไปก่อน เดี๋ยวผมจะยิงทหารตรงนี้นะครับ มาลุยกัน เฮ้ยผมเข้าข้างในเลย นี่ยิงอย่างนี้ครับยิงอย่างนี้แล้วก็วิ่งออก <laughs> มันไม่ไหวอะมันเยอะครับผมก็เลยต้องวิ่งออก เอาทีหลอกทีอ่ะ ผมก็โดนนี่รออีกทีก็โดนอีกครับ มาไอ้รถ เอาตายหมดแล้วไก่เป็นของเรา แจ๋ว เพิ่มเลือดมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ หลบ <laughs> หลบก็อาศัยอย่างนี้ครับ ทีนี้พวกมึงแล้วสินะ เอ้ยโอ้โห เข้าไม่ได้ทำไงดีเอ้ยแล้วก็โดนยิงรัวเลยครับ โอ้ยวิ่งหลบงี้ครับ ไก่ผังแล้วเว้ยไม่ต้องกลัววิ่งอ้อมมาทางนี้เสร็จเรา นี่แล้วก็ส่วนกระสุนอย่างนี้ครับ โดนไปทิ้ง โอ้โหโดนมากมาย <laughs> เรียบร้อยครับ ได้ลดไป1,000 <laughs> แต่ว่าใส่โฉบนะครับ นี่ใส่โฉบอย่างนี้ครับถ้าไม่โฉบอย่างนี้ไม่ได้แน่ครับ พังไหมยังไม่พังติดพิษ เรียบร้อยครับติดพิษ อันแน่ทีนี้ลบเอ้ยโดน ก็ต้องยิงสู้แล้วครับ เฮ้ยหลบตรงนี้ได้ครับ โดนไปนัดหนึ่งนะแต่มันขึ้นว่ามิดนะครับ ทำให้ผมรอดไปนะครับโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอย่างเดียวเลยนะครับ เอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วเหลือเลือด 1,600 แล้ว มา โอ้ถ้ามึงจะวางระเบิดอย่างนี้ กูไม่ต้องวิ่งเลย <laughs> กูไม่ต้องวิ่งเลยนะครับถ้ามึงจะวางระเบิดอย่างนี้ เอ้ยลบลบลบกระสุนมันไกล เฮ้ยมันจะพังแล้ว นั่นไงเรียบร้อยเฮ้ยโดนโดนโดนมากมายเอ้ยอะไรของมึงเอ้ยเหลือ600เหลือ200แล้วครับเลือด ไม่เป็นไรครับเลือดน้อยๆก็เร้าใจดีมา โถ่เอ้ยคิดว่าจะทำอะไรเราได้อะ เอ้ยโอ้โหดูมันยิงไกลมากเลย แอบมอเตอร์ไซค์ก่อนแอบมอเตอร์ไซค์ก่อน ไอ้มอเตอร์ไซค์มันวิ่งไปไหนก่อน เอ้ยมันยิงผมแบบ ผมต้องหาไอ้คนยิงไอ้เครื่องยิงลูกระเบิดให้ได้ครับ ดูท่าแล้ว ไม่งั้นเนี่ยผมตกเป็นเป้าเนี่ยผมต้องตายแน่ เล่นยากครับ อ๋อยิงไอ้โล้นก่อน ใครแตกแถวต้องเล่นคนนั้นก่อนนะครับ เสียเวลาสุดๆแต่ก็ต้องยอมเสียนะครับ มึงมาแล้วสินี่เรียบร้อยวิสถานะพิษนะขนาดติดไปต้องนานแล้วครับก็ยังไม่คลายเลยนะแสดงว่าพิษนี่เวลามันติดแล้วมันติดไปตลอดเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้ผมเห็นแล้วครับ เห็นไอ้พวกยิงเครื่องยิงลูกระเบิดละเอ้ย ตายแล้วว่าเลย100 เดียว เอ้ย แต่ต้องจัดการมันให้ได้นะครับ เอ้ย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 หลบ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  เอ้ย100 เดียวเนี่ยตื่นเต้นดีครับ ดูว่าผมจะผ่านไปได้ไหมเลือด100 เดียวเนี่ย <laughs> เอ้ยมาดูกันเอ้ยเกือบ มา เลือด100 เดียวเนี่ยครับดูว่าผมจะผ่านไปได้ไหมครับ จะโชยดูครับ ผ่านไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้หรอก <laughs> จะโชยดูครับผ่านไม่ได้หรอกครับ เอาละครับแล้วผมก็ต้องดูโฆษณาเพื่อออกมาใหม่นะ <laughs> ตายไปแล้วนะครับ มันต้องตายอยู่แล้วโอ้โหมีเลือด100 เดียว เรียบร้อยโอ้โหมันเหลือป้อมเดียวเองอะไม่งั้นเราก็นะโอ้โหมันเหลือป้อมเดียวจริงนะครับตะกี้ พลาดไปนิดนึงนะครับโอ้โหเสียดายจริงๆ Thank you เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงแค่นี้นะครับเพราะรู้สึกว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับหลบยากเหลือเกินครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าคลิปวิดีโอมันจะยาวนะครับมันจะลงยากนะครับ ถ้ายังไงมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก็คือติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมเนี่ยนะครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคน <laughs>